สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ โหตอนนี้ฝนตกแรงมากนะครับ ดูนะครับ มีลูกเห็บหรือเปล่านะครับฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงหลังคานะครับ มีลูกเห็บหรือเปล่านะครับ ฟังเสียงหลังคาดูครับโหลมแรงมากนะครับ ดูลมนะครับ กกอกอ่วมอีกแล้วนะครับ โอ้โหดูต้นยางนะครับ ฝั่งนู้นดูต้นยางนะครับ ลมแรงมากนะครับ เขาดูรถนะครับรถใจเอ็ม รถก็จอดอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ น่าจะอยู่ดีนะครับรถ อ๋อลมแรงมากครับลมแรงมาก กกอกอ่วมวันที่สอง ลูกเห็บหรือเปล่านะครับเสียงแบบนี้ใช่ลูกเห็บหรือเปล่านะครับ นู่นนี่นะครับอยู่ข้างในนะนู่นนี่นะ ลูกเห็บตกลูกเห็บตก ลูกเห็บลูกเห็บ ดูครับดูลมนะครับ ดูซูมไปดูต้นยางนะครับ ลุงมนเห็นแล้วนะครับลุงมนเห็นแล้วลูกเห็บลูกเห็บมา
โอ้ลูกเห็บนะครับพี่น้องลูกเห็บลงมานู่น
ไหนไหนไหน ลูกเห็บลงนะครับมีเม็ดนะครับมีเม็ด ป๊อกป๊อกป๊อกให้เนี่ยลูกเห็บมาคักให้เนี่ย นี่ครับลูกเห็บนะครับลูกเห็บ ลูกเห็บนะครับเนี่ยชัดๆเลย ลูกเห็บหล่นนะครับ เม็ดใสๆนะ มองเห็นอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับลูกเห็บ เหมือนก้อนน้ำแข็งนะครับเนี่ย หนัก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  ลูกเห็บนะครับ ดูครับดูฝั่งนู้น นี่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 ดูก้อนนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ชัดๆเลย ก้อนลูกเห็บนะครับเนี่ย นี่นะครับลูกวัน ลูกวัน ลูกเห็บนะครับเนี่ย หยิบมาเมื่อกี้นะครับ ลุงวันลุงวันดูไหมเนี่ย โอ้ลมแรงมากพายุลูกเห็บนะครับ นี่นะครับหยิบมาได้ก้อนหนึ่งนะครับ ลูกเห็บลูกเห็บลูกเห็บเลยนู่นนี่นะครับ ลูกเห็บถล่มกกอกนะครับตอนนี้ ลมแรงมากนะครับ เต็มเลยนะครับนี่ครับลูกเห็บนะครับฟังเสียงหลังคานะครับ ดูบรรยากาศนะครับรอบๆ น่าจะเบาบางแล้วนะครับสถานการณ์ กระจกรถกันยังวะเนาะกว่าที่ป้ายางนะ
รถผมมาดิ
ไม่เป็นไร ลุ้นไม่ต้องเป็นไรลุ้น
โอ้โหลูกมันเริ่มเลยอยู่เนี่ย
ลูกเห็บนะครับตอนนี้พายุลูกเห็บถล่มกกอกนะครับ ดูครับหลบฝนกันใหญ่นะครับ นี่นะครับโอ้โหเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ
รายการเลยนะครับพี่น้อง
โหลุงมนได้ยินทีแรกตอนนู้นอยู่นู่นใช่ไหม
ตอนลุงบอกนั่นแหละว่าลูกเห็บลูกเห็บ ไม่เชื่อลุงนะครับ ถามว่าลุงไม่มีสาระ
ตอนนี้มีสาระของจริงแล้วนะตอนนี้
นี่ลุง confirm แล้ว
confirm ละลายแล้วเมื่อกี้เหมือนก้อนน้ำแข็งนะครับลูกเห็บ นี่ครับเป็นเม็ดขาวๆเลยนะครับเนี่ยลูกเห็บทั้งนั้นนะครับ ถ้าเดินออกไปเนี่ยหัวแตกแน่นอนครับ นี่ โอ้โหฟ้าแลบด้วย อันตรายนะครับอันตราย นี่ครับบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงนะครับตอนนี้ลุงก็อยู่ในบ้าน ฝนตกนะครับช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แอดเจกำลังบิ้วอยู่นะฝั่งนู้นแอดเจบิ้วอยู่ แอดเจบิ้วอยู่นะนู่นไกลๆน่ะแอดเจกำลังบิ้วอยู่ อ้าวดูนี่ออกมาส่องโอ้ลูกเห็บเป็นก้อนอ่ะ ปั้นเนี่ย ละลายแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้ครับตามานั่งแอบอยู่ตรงนี้นะครับ
แอดเจกำลังบิ้วนะครับฝั่งนู้นแอดเจบิ้ว แอดเจกำลังบิ้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดครับกัปตันก็มาเก็บบรรยากาศนะครับน้องกัปตัน โอ้นู่นนี่ลงแล้ว ฮะ ละลายแล้วเดี๋ยวเราเบิ่งในคลิปเบิ่งในคลิป นี่นะครับล่าสุดนะครับบรรยากาศล่าสุด พายุลูกเห็บนะครับถล่มหนักที่กกอกนะครับ เริ่มเผาแล้วเริ่มเผาแล้ว ฟ้าเริ่มเปิดนะครับ เมื่อกี้มืดมาก ตอนนี้เริ่มเบาบางลงแล้วนะครับ ฟ้า แต่คงตกอีกนานนะครับ บรรยากาศแบบนี้ โอ้เมื่อกี้ลูกเห็บนะครับ อันตรายนะครับ กลัวรถกระจกนะครับ กระจกรถจะแตกนะครับ ฮะ นู่นนี้นะครับนู่นนี้ โอ้โหต่างคนต่างหลบฝนนะครับ ตอนนี้ฝนตกแรงมากนะครับ แรงจริงครับ ฮะ แมน เบิดแล้วลูกเห็บเบิดแล้ว ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้ว ตกแรงมากครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ หนูปูนะปูปาริจิตนะครับ ตอนนี้ปูปาริจิต ตอนฝนตกแรงๆนะครับ องค์ปูนะครับ ดูน้ำไหลนะครับน้ำไหลมาแรงมาก ไหลมาจากนู่นนะครับ ลงมาไปหลังบ้านนะครับ จุดนี้ไปลงหลังบ้าน ดูสถานการณ์น้ำตอนนี้นะครับ ไหลมาแรงมากนะครับ อาการก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อัปเดตถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ไปก่อนนะตรงนี้
พี่ถ่ายยังไงพี่ถ่าย
ฮะ
ถ่าย
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ